ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเข้าร่องอ้อยนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถรุ่นเล็กนะคะสำหรับเข้าสวนนะคะ รุ่นเล็กรุ่น B รุ่นจิ๋วไม่ว่าจะเป็น B21 B27 กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยจ้ะวันนี้นะคะจะมีรถรุ่น B2740S นะคะ 2 คันด้วยกันนะคะ แล้วก็ B2140S B2140 นะคะ เข้าใหม่นะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการนะคะ หรือกำลังมองหาอยู่ มีเพื่อนข้างบ้านมีญาติกำลังมองหาแนะนำได้เลยนะคะ กุ้งมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะสำหรับคันแรกเดี๋ยวกุ้งจะพามาดูนะจ๊ะ B2740S คันนี้นะคะ รถใช้งานน้อยนะคะ ไปตัวเปล่าแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะสภาพสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ 249,000 บาทนะจ๊ะ รถคันนี้ 249,000 บาท สภาพเดิมๆค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ รถสวยๆนะคะ ชั่วโมงการทำงาน 563 ชั่วโมงนะคะ สนใจคันไหนนะคะ กุ้งมีคลิปแยกนะคะ ในการให้ดูวิดีโอชุดทำงานนะคะ แล้วก็รูปภาพนะคะ ลูกค้า สีน็อตสีเดิมทั้งหมดนะคะ รถสีเดิมๆทั้งหมดนะคะ ดอกยางยังอยู่ในสภาพสวยมากๆ 90% ขึ้นนะคะ ช่วงท้ายรถก็สีเดิมนะคะ ลูกค้า นี่จ้ะ สีเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพเดิม สภาพไม่แตกนะคะ ใช้งานได้ปกติ มาตรฐานของพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกองทุกกองให้ก่อนส่งนะคะ นี่เลยจ้ะ ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางนะคะ ก็สามารถจับจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ โดยวิดีโอคอลมาที่ 063 453 9224 วิดีโอคอลดูรถดูหน้าร้านเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ ให้วิดีโอคอลดูหน้าร้านจริง ๆ ดูรถดูทุกจุดที่เราสนใจนะคะ ส่วนการจองมัดจำนะคะ จะเป็นชื่อบริษัทพูนเสมอแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะสำหรับคันที่ 2 สวยมากๆอย่าเอาเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรเลย B2740S คันนี้นะคะ ไปพร้อมโครงกันอ้อยนะคะ ชั่วโมงการทำงานรถคันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวคุณไปดูสวยขนาดนี้ แต่เป็นรถจอดนะคะ เป็นรถที่เขา ไม่ได้ใช้งานนะคะ รถคันนี้ 50 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าสวยมากใหม่มาก 259,000 ค่ะ ลูกค้า รถสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่จ้ะไปพร้อมโครงกันอ้อยแบบนี้นะคะ นี่จ้า สภาพเดิมนะคะ ลูกค้า สีสันเดิมๆรถ 50 ชั่วโมง ยางเดิมนะคะ เป็นยางติดรถมาเลย สีตัวรถนี่ค่ะ สีเดิมทั้งหมดนะคะ ดูตัวสติกเกอร์ ไมล์รถเป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าดูสีรถเอา นี่จ้ะเบาะสภาพเบาะสภาพอะไรทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะจ๊ะ ไปพร้อมโครงกันอ้อยแบบนี้รถ 51 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้ารถสวยมาก รอย mark รอยขีดเนี่ยรอย mark รอยตรวจสอบจากวิศวกรโรงงานของคูโบต้ายังอยู่ทุกจุด อันนี้เราไม่ได้มาขีดข่วนเองนะคะ อยู่ทุกจุดนะคะ ดูยาง 99% ค่ะดอกยางเหลี่ยมคมอยู่เลยลูกค้า แบบเราไม่ได้เปลี่ยนนะรถ50ชั่วโมงทุกอย่างเหมือนรถป้ายแดงเป็นรถจอดไม่ได้ใช้งานเลยดูรอย ดูทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าคุ้มมากๆคันนี้ 259,000 ถ้าได้ไปนะคะ คุ้มมากสีสันคือแบบสีรถใหม่อะรถใหม่มากๆเลย50ชั่วโมง 259,000 เราเอามาขายกันถูกๆนะคะสำหรับคันนี้ B2140 นะคะ B2140S ไปพร้อมโครงกันอ้อยนะคะแล้วก็โรตารี่นะคะ 190,000 นะคะตัวนี้จ้ะสภาพแบบนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ รุ่นจิ๋วรุ่น B เข้าร่องอ้อยนะคะหรือทำสวนเปิดไม่ได้ ตัวนี้600ชั่วโมง692ชั่วโมงรถสภาพเดิมๆนะคะลูกค้า 190,000 นะคะเอาไปกลมๆดูยาง เปลี่ยนใหม่สีเส้นรถคันนี้ ยางเปลี่ยนใหม่สีเส้นเลยนะคะ นี่จ้า สวยๆแบบนี้นะคะไปพร้อมโรตารี่นะคะลูกค้า โรตารี่เปลี่ยนใบใหม่ให้ราคา 190,000 นะคะส่วนคันนี้มีอุปกรณ์และตัวตัดหญ้ามีใบดันและตัวตัดหญ้านะคะ นี่จ้ะ รถสีสันสวยๆนะคะนี่ไม่ได้ทำสีนะคะ สีน็อตสีเดิมทั้งหมดราคา119,000 199,000 บาทนะคะ ชั่วโมงการทำงานของคันนี้357ชั่วโมงสนใจคันไหนอยากดูคันไหนบอกกุ้งได้เลยนะคะกุ้งจะพาชมรอบๆเนี่ยสีเดิมทั้งหมดนะลูกค้า รถสีเดิมจ้ะ สวยๆนะคะ ดอกยางยังดี อันนี้ดอกยางยังดีอยู่นะจ๊ะ แต่คันเมื่อกี้นี้เปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลย4เส้น คุ้ม ตัวคันนี้ 199,000 คุ้มสุดๆมีใบดันมีตัวตัดหญ้านะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น B รุ่นจิ๋วแบบนี้นะคะกุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ4คันนี้ชั่วโมงใช้งานน้อยๆอยากได้คันไหนโทรหากุ้งนะคะ 063-453-9224 สวัสดีค่ะ